โครเมียมครับ โครเมียมยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ โครเมียมยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ จัดไงล่ะ สอง K อยู่ได้สอง L อยู่ได้แปด M อยู่ได้สิบแปดแต่อิเล็กตรอนมีไม่พอมันมียี่สิบสี่ สองกับแปดก็เป็นสิบเพราะฉะนั้นเวเลนซ์อิเล็กตรอนมันเป็นสิบสี่ สิบสี่เป็นธาตุหมู่ไหนล่ะ ตกระหว่างสิบเอ็ดถึงยี่สิบเป็นธาตุหมู่ B เป็นธาตุหมู่ B สิบเอ็ดถึงยี่สิบเป็นธาตุหมู่ B มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง ในกรณีที่เป็นหมู่ B มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนไม่เกินสอง มีหนึ่งอยู่สองอันคือเวจัดแล้วตกที่สิบสี่ กับสิบเก้า ตกที่สิบสี่กับสิบเก้าจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง เรียบร้อยนะ เอาละครับเพราะฉะนั้นแบ่ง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 เลย แบ่งได้ไหมแบ่งเป็นไหมอ้าวเห็นไหมสิบสี่ มาหนึ่งเอาเอาหนึ่งไปลบสิบสี่เหลือสิบอะไรสิบสามครับเห็นไหม ธาตุหมู่ B อิเล็กตรอนถัดเข้ามาหนึ่งระดับจากระดับพลังงานนอกสุด จะไม่เป็นแปดไม่เป็นสิบแปดยกเว้น หนึ่ง บี กับ สอง บี แล้วดูว่าอยู่หมู่ไหน ดูว่าอยู่หมู่ไหนก็ดูว่า สิบสามเกินแปดอยู่เท่าไหร่ สิบสามเกินแปดอยู่ห้า เอาห้าไปบวกกับหนึ่ง สิบสามเกินแปดอยู่ห้า เอาห้าไปบวกกับหนึ่ง ก็แสดงว่าเป็นธาตุหมู่ หก บี ครับคาบที่สี่เพราะมีสี่ระดับพลังงาน โอ้นักเรียนระวังนะนักเรียนระวังได้ดูนะ นะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยเป็นเทคนิคดูการเลยดูว่าธาตุนั้นอยู่ในหมู่ไหนเลย นะครับโดยไม่ต้องไปจำกฎเกณฑ์อะไรมากมายเลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปครับลองดูธาตุอื่นบ้างสิครับ copper ครับ เพราะฉะนั้น ข้อสำคัญของธาตุหมู่ B นั้นสารประกอบของหมู่ B ทานท่านส่วนมากจะมีสีโอ้โหอันนี้ต้องเน้นเลยนะครับ ข้อสอบ o-net คราวนี้มันออก นะ ต่อไปครับ copper copper ยี่สิบเก้า copper ยี่สิบเก้านั้นมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นสอง แปด สิบเก้า เห็นไหม สอง แปดเป็นสิบ สิบเป็นลบออกจะยี่สิบเก้า เห็นไหม นักเรียนครับทันไหมเนี่ยสอง แปดบวกสิบ สิบไปลบออกยี่สิบเก้าเหลือสิบเก้า เหลือสิบเก้าแสดงว่า เหลือสิบเอ็ดถึงยี่สิบแสดงว่าเป็นธาตุหมู่หมู่หมู่ หมู่ B มีเวเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง ทันป่ะ B มีอิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง เอาละครับเอาหนึ่งไปลบสิบเก้าสิ เพราะนั้นก็เหลือสิบแปดเห็นไหมสิบแปดกับหนึ่ง พอตรงนี้นักเรียนครับเป็นสิบแปดเห็นไหมดูแบบหมู่ A เลย ดูแบบหมู่ A เลยเพราะเป็นสิบแปดดูแบบหมู่ A เลย แสดงว่า ดูเหมือนหมู่ A ก็แสดงว่าเป็น หนึ่ง บี เป็นหมู่ หนึ่ง บี ครับ คาบที่อะไรคาบที่สี่เพราะมีสี่ระดับพลังงานเห็นไหม เป็นหมู่ หนึ่ง บี เลยคาบที่สี่ ที่จริงแล้วถ้าไม่ดูอย่างนั้นก็ได้เอาสิบแปดไปลบ สิบแปดเกินแปดอยู่สิบ สิบไปบวกกับหนึ่ง ก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ต้องอยู่ในหมู่ หนึ่ง บี เพราะหมู่แปดมีสามธาตุรวมแล้วได้แปดอยู่หมู่แปดรวมแล้วได้เก้าอยู่หมู่แปดรวมแล้วได้สิบอยู่หมู่แปดเพราะนั้นรวมแล้วได้สิบเอ็ดก็ต้องอยู่ในหมู่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับซึ่งอันนี้นักเรียนอย่าเพิ่งไปพะวงมานะอย่าเพิ่งไปพะวงนะครับ เอาครับ ต่อไปครับ แคดเมียมครับ แคดเมียมนั้น สี่สิบแปดครับ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นสอง แปด สิบแปด ยี่สิบ สอง แปด สิบแปด ยี่สิบ ทำไมล่ะทำไมล่ะรวมแล้วได้ยี่สิบแปดใช่ไหม เอาสองบวกแปดเป็นสิบ สิบไปบวกกับสิบแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดไปลบออกจากสี่สิบแปดก็เหลือยี่สิบ นั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าตกระหว่างสิบเอ็ดถึงยี่สิบต้องเป็นธาตุหมู่ หมู่ หมู่ B ครับ เก่งครับ เฮ้ยแต่หมู่ B ต้องมีเวอิเล็กตรอนเท่าไหร่สอง มีเวอิเล็กตรอนต้องสองนะ ไม่ใช่สิบสี่กับสิบเก้า ตอนนี้อยากรู้ว่าทำไมสิบสี่ ต้องเป็นหนึ่งทำไมสิบเก้า ต้องเป็นหนึ่ง อย่างนี้เราจะต้อง เรียนใน a-net นะครับ เพราะ o-net เอาแค่นี้ ต่อไปครับ แสดงว่าต้องจัดเป็นสอง แปด สิบแปด ยี่สิบก็สิบแปด สอง เห็นไหมครับ เวเลตอนทั้งสองแสดงว่าหมู่สอง สองอะไร สอง บี สอง บี สอง บี แต่สิบแปดก็ดูเหมือนหมู่ A ไม่ต้องเอาไปลบ ก็เป็น สอง บี เลย สอง บี คาบที่อะไรคาบที่ห้าครับเพราะมีห้าระดับพลังงาน สอง บี คาบที่ห้า เพราะมีทั้งหมดห้าระดับพลังงาน แคดเมียมครับ แคดเมียมเนี่ย แคดเมียมไปรวมกับซัลเฟอร์เป็นแคดเมียมซัลไฟด์ แคดเมียมถ้าไปรวมกับซัลเฟอร์เป็นแคดเมียมซัลไฟด์นะ มีสีเหลืองนะครับ มีสีเหลือง ใช้ทำอะไรล่ะ ใช้ทำโฟโต้เซลล์ได้เลย แคดเมียมตัวนี้นอกจากเป็นพิษแล้วนะ ทำให้เกิดโรคฮิไตฮิไตโรคกระดูกผุแล้วไปรวมกับซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ปั๊บมันจะ เราเรียกว่าแคดเมียมซัลไฟด์ซัลไฟด์นี่ดอเด็กกะลันนะถ้าโซเดียม โซเดียม S เฉยๆซัลไฟด์ดอเด็กกะลันนะ ซัลไฟด์แต่ถ้า โซเดียมตัวนี้ซัลไฟต์ต่อเต่ากะลันเหมือนแคดเมียม C D S ตัวเนี้ยอ่านว่าแคท แคดเมียม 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 ซันอะไร ซันไฟ ซันไฟไม่ใช่ซันไฟนะซันไฟ นักเรียนครับต่างกันตรงที่ดอเด็กกะลันกับตอเต่ากะลันดอเด็กกะลันกับตอเต่ากะลันนั้นผิดกันเลย จำไว้เด็กต้องไม่มีโอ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 โตแล้วมีโอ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 โอนี่คือ off โตแล้ว off ได้โตแล้ว off ได้โตแล้ว off แล้ว off ได้ off เด็กติดคุก off เด็กติดคุกเห็นไหมเด็กเด็กต้องไม่มีโอโตแล้วมีโอนะโตแล้วต้องมีโอโตแล้ว off ได้ off เด็กติดคุก off พี่ทนติดใจนะครับอ้าวเพราะนั้นข้อสอบออกอะไร สังกะสีซันไฟ เธอชอบเลือกผิดเลยสังกะสีซันไฟนี่เป็นฉากเรืองแสงเป็นการทดลองของรัตฟอร์ด เป็นการทดลองของใครนะเอ่อรัตฟอร์ด สังกะสีซันไฟถ้าอันนี้ zinc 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 ซันซันอะไรซัน ซันไฟซันไฟดอเด็กกะลันนะถ้าตอเต่าแล้วมันไม่มันไม่เรืองแสงนะ เด็กไม่มีโอจะไม่ถ้าโตแล้วต้องมีโอโตแล้วมีตอเต่ากะลันเด็กดอเด็กกะลันต้องระวังนะครับเวลาสอบนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นแคดเมียมแคดเมียมของเราแคดเมียม ซันไฟซันไฟ ไม่ใช่แคดเมียมซันไฟนะไม่ใช่ซันไฟนะซันไฟดอเด็กกะลันนะครับเราใช้ทำโปรโตเซลได้โอเคนะครับต่อไปครับนักเรียนครับ ปลอด ทำให้เกิดโรคอะไรมินามาตะเห็นไหม เป็นของเหลว ยี่สิบเอ้เลขอะตอมแปดสิบ แปดสิบจัดยังไงล่ะก็หลักนั่นแหละ เค สอง แอล แปด เอ็ม สิบแปด สามสิบสอง รวมแล้วได้ เท่าไหร่ล่ะ รวมแล้วก็ได้ หกสิบ หกสิบจบ